สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ ในช่วงหน้าฝน นะครับเราช่วงหน้าแล้งนะครับ การ ทำโคนนะครับลักษณะการทำโคนเนี่ย ที่ผมบอกว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเราไม่เหมาะทำลักษณะโคนเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงหน้าแล้งเราทำโคนเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือลักษณะของทุเรียนใหม่ที่เราเพิ่งปลูกกันนะครับ ส่วนใหญ่ ครับอันนี้ก็คือหลักการวางเนี่ยเราถูกต้องแล้วนะครับ เราปั้นโคกขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้พื้นดินเนี่ยมันเอียนลงไปด้านล่างนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยที่เสาไฟด้านล่างเราขุดเป็นร่องน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลนะครับมันตัวด้านล่างเนี่ยน้ำก็จะไหล นะครับ ส่วนโคกเนี่ยเราปั้นขึ้นมานะครับ ก็สูงนะครับเหมือนที่ผมบอกคือข้างบนเนี่ยเราก็ปั้นไม่สูงนะครับข้างล่างเราปั้นสูงเพื่อหนีน้ำนะครับ น้ำเวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างนะครับยังคือถูกนะครับ แต่ว่าที่แนะนำนะครับก็คือหน้าฝนห้ามทำลักษณะหลุมอย่างนี้นะครับ เพราะเวลาน้ำขังเนี่ยนะครับ สังเกตนะครับจะมีทุกหลุมนะครับ น้ำก็จะขังอยู่นะครับทำให้รากของทุเรียนเนี่ยเกิดการแช่น้ำนะครับ แล้วก็เริ่มออกสีน้ำตาล แล้วก็สีดำเน่านะครับ ทุเรียนเนี่ยระบบรากเสียหายเนี่ยมันจะไม่ส่งผลให้ต้นตายในระยะเร็ววันนะครับ มันก็จะค่อยมีผลไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อรากดำไปเรื่อยๆ หรือมีน้ำขังไปเรื่อยๆเนี่ยรากมันก็เริ่มตายไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งถ้าดินมันชื้นมันแฉะ นะครับ รากใหม่ก็ไม่ออกนะครับ แต่ถ้ามันเจอสภาพที่ดินแห้งนะครับโคนแห้งรากใหม่ก็เกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยครับหน้าฝนเราต้อง ทำลักษณะคือไม่ให้น้ำขังนะครับ โดยการขุดร่องออกนะครับนี่ก็คือ อย่างนี้ก็คือจะไม่เหมาะ มากเลยในหน้าฝนนะครับลักษณะทำอย่างนี้ในหน้าแล้งพอช่วยได้นะครับ ในพื้นที่ที่ดินแห้งเร็ว นะครับ เราต้องดูสถานที่หรือพื้นที่ดินด้วยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของดินที่ แห้งเร็วเนี่ยเราทำลักษณะบ่ออย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ดิน ชุ่มชื้นดีนะครับ หน้าแล้งเราก็ไม่ควรที่จะทำเป็นบ่อนะครับ เพราะจะมีปัญหาในระยะยาวเรื่องของรากนะครับ นี่ก็เป็นหน้าฝนนะครับนี่ธันวาปีนี้ฝนตกทั้งปีนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมีน้ำทุกหลุมนะครับ ดังนั้นก็คือนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับ ทุเรียนใหม่นะครับ ไม่แนะนำให้ทำลักษณะนี้นะครับ เราวางระบบถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือ slope ลงไปในที่ต่ำนะครับ ปั้นโคกขึ้นมานะครับ นี่คือเราทำไว้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ พอเข้าหน้าฝนเราต้องระบายน้ำที่โคนนะครับ ให้แห้งให้มากที่สุด นะครับอันนี้ก็คือ การปลูกทุเรียนใหม่นะครับ นี่ครับเราขุดคูครับขุดคูน้ำ นะครับขุดร่องน้ำนะครับแล้วทำ slope ลงไปครับแล้วด้านล่างก็เป็นคูน้ำอีกนะครับ โอเคนะครับ หน้าฝนนะครับ ให้ระวังนะครับอย่าให้น้ำขังในบริเวณโคนนะครับ ไม่เช่นนั้นรากมันก็จะเปื่อยนะครับ รากเปื่อยรากเน่านะครับ ส่งผลระยะยาวกับต้นทุเรียนนะครับ มันจะทำให้ใบเหลืองใบร่วงได้นะครับ นี่เราอยู่บนพื้นที่สูงนะครับ อันนี้นะครับ ด้านล่างเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ปลูกทุเรียนนะครับ โอเคนะครับ ระวังนะครับ หน้าฝนเรื่องของน้ำขังโคนนะครับ ก็จะมีผลระยะยาวนะครับ ไม่ใช่เป็นเฉพาะพอขังแล้วมันจะมีปัญหานะครับ มันจะส่งผลระยะยาวไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้ด้วยครับผม สวัสดีครับ